ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไปจะได้รู้ว่าผลสุดท้ายฉันตาย
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาสปอยละครเรื่องวันทอง เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด หรือถ้าใครไม่ชอบคลิปสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้ แต่ถ้าใครอยากฟัง เดี๋ยวเราไปฟังกัน หลังจากที่นางวันทองกับขุนแผนทะเลาะกันเป็นการใหญ่ เรื่องของลาวทองเมียอีกคนของขุนแผน และเรื่องที่วันทองไปแต่งงานกับขุนช้างทำให้วันทองยิ่งตรอมใจและคิดผูกคอตาย แต่ก็ได้ขุนช้างที่แอบดูทุกเหตุการณ์เข้ามาช่วยวันทองเอาไว้ และเขาได้กอดขอร้องวันทอง ขอให้อย่าจากเขาไป เพราะว่าเขารักวันทองมาก ซึ่งเสียงเอะอะโวยวายนั้นทำให้ขุนแผนและลาวทองได้ตามมาดูเหตุการณ์เช่นกัน แต่ภาพที่ขุนแผนได้เห็นนั้น คือภาพที่นางวันทองอยู่ในอ้อมกอดของขุนช้าง ซึ่งก็ทำให้ขุนแผนตัดสินใจเลือกที่จะเดินจากไป และเข้าใจผิดในสิ่งที่ตาเห็น จนทำให้วันทองยิ่งตรอมใจหนักกว่าเดิม ในคืนนั้น แม่ของวันทองลากตัววันทองมาที่เรือนของขุนช้าง เพราะอยากยับยั้งเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น และไม่อยากให้ลูกสาวต้องฆ่าตัวตาย และตรอมใจเพราะขุนแผน ถึงวันทองจะไม่ได้ยินยอม และแม่สายทองก็พยายามห้ามไว้ แต่ก็ไม่เป็นผล วันทองถูกขุนช้างลากเข้าห้อง ด้วยอาการมึนเมา ขุนช้างจึงใช้กำลังเพื่อขืนใจวันทอง ขุนช้างบอกกับวันทองว่าถ้าแม่ต้องการอะไรข้าจะบรรณาการหามาให้ และพรรณนาถึงความรักที่มีต่อวันทอง ในคืนนั้นขุนแผนที่หลับนอนกับแม่ลาวทองก็อดเป็นห่วง เขาจึงใช้มนต์ปลุกผีพายขึ้นมา ผีพายจึงถามกับขุนแผนไปว่า นายจะไม่ให้ข้าไปดูแม่วันทองจริงๆหรือ ขุนแผนหันกลับไปมองแม่ลาวทองที่กำลังหลับอยู่ และตัดสินใจสั่งผีพายให้ไปดูแลแม่วันทอง จนช่วยแม่วันทองให้หลุดจากมือขุนช้างมาได้ ขุนแผนคิดจะชิงวันทองคืน แต่ก็ไม่สำเร็จ พระพันวษาทราบเรื่องเข้า จึงสั่งเรียกให้ทั้งขุนแผนและขุนช้างเข้าเฝ้า เพื่อให้รับราชการในวัง ให้ทั้งคู่ได้ปลองดองกัน แต่ด้วยความที่ไม่ถูกกันของทั้งคู่ และความเจ้าเล่ห์ของขุนช้างทำให้ขุนช้างแอบลอบกัดขุนแผนอยู่ตลอดเวลา ในคืนที่ขุนแผนต้องเข้าเวร เขาคิดถึงนางลาวทองจนทนไม่ไหว จึงหนีเวรเพื่อกลับไปหลับนอนกับนางลาวทอง เมื่อขุนช้างได้รู้เข้า เขาจึงเข้าเท็จทูลว่าขุนแผนหนีเวรและคิดกบฏ จึงทำให้ขุนแผนโดนพระพันวษาสั่งลงโทษให้จำคุก เมื่อพ้นคุกออกมาให้เนรเทศขุนแผนออกไปอยู่นอกเมือง พร้อมกับยึดทรัพย์สินและนางลาวทอง เพื่อไปเป็นสนมในวัง หลังจากขุนแผนพ้นโทษ ขุนแผนตัดสินใจเข้าป่าและตามหาตำราของพ่อขุนไกล เพื่อตามหาดาบฟ้าฟื้น และม้าสีหมอก และวิธีการปลุกกุมารทอง เพื่อใช้เสริมบารมี ในระหว่างการตามหาของวิเศษทั้ง3สิ่งนั้น ขุนแผนได้พบกับชุมโจรแห่งหนึ่ง และได้เข้าช่วยเหลือลูกสาวของหัวหน้าชุมโจรแห่งนั้น ที่มีชื่อว่าแม่นางบัวคลี่ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับชมใน EP ที่ 3 และ 4 เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดไม่ตรงกับที่ออกอากาศ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ